จำใช่แมุ่อไหร่ถาเระรวนนะครับเกิดขเกียร์จะสองปีหายปวดกเป็นเงียบกเป็นเอว ยืนเดินรูยกหลานยกค้อแป๊บๆทำงานได้ตอนรออย่างน้ยด้อตานะเ่ออะไรต้องไปเลยง่รัไ่เหอ่เนไรติ่เงนเงินก็ไม่เอาต้องปรษามาจากพี่เอกมาตลอทางพรามมาเดือนขว่าส่งตัวไม่ได้ผมรักษาไม่ถึงชั่วม ดีขึ้นไหมครับ ที่ให้บริการวันนี้รักษาการอะไรมั่งวันนี้ปวดข้อครับคนแรกปวดข้อคนที่สองกระดูกทับเส้นครับอ,อันนี้ปวดหลังครับจากการเป็นแม่บ้านเวลาจับไม้กวาดปูไม้กวาดถูกพ้นครับดีค่ะดีค่ะร่วมเลยค่ะ ควดหลัะขายขายเส้นได้มากายามอยากอยากให้มีกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆนะครับอยากอยากให้มีก้ามีอะทางวันแม่อยากมีก่อนพ่อวันแม่ทุกอาทิตย์ยังดีเลยทุกอาทิตย์ปวดหัวให้เราเป็นยามาตุน <c oughs> <c oughs> อ่าขวดหัวเช่นตึงดีขึ้นอยู่อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆไหมครับอยากให้มีบ่อยๆผ่อนชาย สวัสดีครับผมอภิชาตินามสริครับเคหะจังหวัดปราจีนบุรีสาขา2การเคหะแห่งชา,าตินะครับวันนี้นะครับสำนักงนานเคหะจังหวัดปราจีนบุรีสาขา2ร่วมกับคณะกรรมการชุมชนนะครับโครงการบ้านเพื่ออตรอนจังหวัดปราจีนบุรีกรบินบุรี1ครับได้ร่วมกิจกรรมนะครับในการดําเนินการ สมุนไพรนะครับสมุนไพรเพื่อประเกียรนะครับเนื่องจากวันนี้นะครับเป็นวันที่1 2สิงหาพาราชินีนะครับซึ่งทางอรคการนะครับได้ดําเนินการนะครับทำกิจกรรมร่วมกันกับผู้อยู่อาศัยในชุมชนในองคงการนะครับซึ่งที่บุญรักษานะครับซึ่งท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรนะครับวันนี้นะครับกิจกรรมนอกจากจะเป็นการประพบ มุนไพรนะครับดืมน้าสมุนไพรแล้วก็นวดนะครับเพื่อรักษาโรคนะครับก็จะมีกิจกรรมในการจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลนะครับสมเด็จพระพันปีหลวงในช่วงเย็นนะครับก็ในส่วนของกิจกรรมต่างๆนะครับได้ดําเนินการมาเป็นทุกปีนะครับเริ่มตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปนะครับซึ่งโครงการนะครับโดยการขีดหาชาติกับผู้อยู่อาศัยในชุมชนนะครับรวมทั้งคณะรรงการชุมชนครับก็จะร่วมกิจกรรมกัน